สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สาวจะทำผัดเปรี้ยวหวานกุ้งทานค่ะ พอตั้งกระทะน้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะคะ สาวจะใส่แครอทลงไปผัดตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าแครอทเขาสุกยากค่ะ พอผัดกระเทียมได้เหลืองและหอมแล้วก็จะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะ สาวจะผัดกุ้งแค่แป๊บเดียวนะคะ ยังไม่ให้เขาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสาวจะตักออกค่ะ พอผัดกุ้งสุกได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาวก็จะตักออกก่อนนะคะ ตักออกพักไว้ก่อนค่ะ ถ้าผัดกุ้งสุกเกินไปเขาจะเหนียวแล้วก็ไม่เด้งนะคะ สาวอยากได้กุ้งที่ยังเด้งๆอยู่ก็จะเอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนการผัดผักนะคะ สาวก็จะใส่ถั่วลันเตาลงไปผัดก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะมาทำเป็นซอสเปรี้ยวหวานก็คือใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ก็ผัดต่อให้เข้ากันดีนะคะ ถ้าน้ำแห้งไปก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ก็จะได้น้ำซอสเปรี้ยวหวานที่สีสวยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยดีค่ะ ก็จะชิมรสดูนะคะว่าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วหรือยังค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ถ้าได้รสตามชอบแล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัดค่ะ ก็ไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้กุ้งเข้ากับซอส แล้วเขาก็จะสุกเพิ่มต่อค่ะ ถ้าผัดกุ้งนานไปเขาก็จะเหนียวนะคะ แล้วกุ้งก็จะหดหมดค่ะ ได้รสชาติตามชอบแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่ผักตามชอบหรือผักที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ก็ทำง่ายๆออกมาน่าทานค่ะ รสชาติก็ดีแล้วก็หอมด้วยค่ะ อร่อยถูกใจแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ